بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาและความเจริญจากพระองค์อัลลอฮ์ได้โปรดมีแด่ท่านผู้ชมรายการนี้ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราก็ได้รับข่าวดี เรื่องของการ ดูฮิลาล นะครับมีผู้เห็นฮิลาลเมื่อมีการเห็นฮิลาลแล้วเราก็ควรจะได้กล่าวคำวิงวอนขอดุอาว่า อัลลอฮุมมะอะฮิลละฮูอะลัยนาบิลอัมนิวัลอีมาน วัสสลามะติวัลอิสลามร็อบบีวะร็อบบุกัลลอฮ์ฮิลาลุค็อยรินวะรุชดิน ซึ่งก็มีความหมายว่าข้าแด่พระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดให้ฮิลาลขึ้นมา เหนือพวกเราทั้งหลาย ด้วยความปลอดภัยและด้วยอีมานศรัทธาที่มั่นคง และด้วย ความมีสุขสันติ และด้วยอิสลามการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า องค์อภิบาลของฉันกับองค์อภิบาลของท่านนั้นก็คือพระองค์อัลลอฮ์ เป็นฮิลาล ที่ดีและเป็นฮิลาลที่ชี้นำทางที่ถูกต้อง ท่านพี่น้องที่รักและเคารพครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 นั้นเป็นวันอีดิลฟิตรีตามประกาศของ สำนักจุฬาราชมนตรี เมื่อวันอีดมาถึงพวกเราก็มักจะมีคำอวยพรที่มอบให้แก่กัน และที่นิยมใช้กันมากนั่นก็คือ อาอาดะฮุลลอฮุอะลัยนาวะอะลัยกุม บิลค็อยริวัลจุมนิวัลบะเราะกาต ซึ่งก็มีความหมายว่า ขอให้ วันอีดิลฟิตรีนั้นได้หวนกลับมาพบกับพวกเราและพวกท่าน อีก และขอให้ได้นำความ รื่นเริง มาพร้อมด้วยกับวันอีด พร้อมด้วยกับความดีงามพร้อมด้วยกับความโปรดปรานและความสิริมงคลต่างๆและอีกคำหนึ่งเมื่อพบหน้ากันก็มักจะอวยพรให้แก่กันด้วยคำว่า ตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมศอลิฮัลอามาล ขออัลลอฮฺตะอาลาได้โปรดรับ จากเราและจากท่านทั้งหลาย ความดีต่างๆที่ได้กระทำไป เพราะการวิงวอนขอดุอาเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าในช่วงของรอมฎอนนั้นเราได้ประกอบคุณงามความดีต่างๆมากมายเช่นการถือศีลอด การละหมาดในยามค่ำคืนการละหมาดตะฮัจญุดการอ่านอัลกุรอานการทำซอดะกอฮ์การบริจาคทานการเลี้ยงละศีลอดสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าเป็นอามัลที่ซอและห์ เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับอามัลของเรา พระองค์ก็จะตอบแทนให้อย่างมากมาย ดังที่ พระองค์อัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในหะดีษกุดซีว่า กุลลุอามัลิบนิอาดัมละฮูอิลลัศศอมฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิฮิ ทุกกิจกรรมความดีที่มนุษย์ได้กระทำลงไปนั้น ย่อมได้รับผลตอบแทน10 เท่าถึง700 เท่า ยกเว้นการถือศีลอดพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในหะดีษกุดซีนี้ว่า ยกเว้นการถือศีลอดมันเป็นของเราและเราก็จะตอบแทนให้กับการถือศีลอดนั้นอย่างไม่สามารถที่จะคิดคำนวณได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอามัลที่ซอและห์ที่เราได้ทำไปในช่วงของเดือนรอมฎอนก็ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรด ตอบรับอามัลของเราทุกๆคนและขอวิงวอนจากพระองค์อัลลอฮฺได้โปรดประทานความสุขความเจริญความมีบารอกัตความเพิ่มพูนต่างๆให้แก่พี่น้องมุสลิมทุกท่านและแก่พี่น้องร่วมชาติ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์